สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ให้ชมพระสมเด็จ บางขุนพรหม พิมพ์ฐานแซมครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมองค์นี้จะเป็นกรุเก่านะฮะ องค์นี้จะเป็นกรุเก่าพิมพ์ทรงคือลักษณะของพิมพ์ฐานแซมนะท่านดูครับ นี่ฮะ ฐานท่านฮะ เอ้เอ้ซูมเส้นซูมท่านเนี่ยฮะ จะโค้งมนสวยงามและขณะเดียวกันเนี่ยฮะ เส้นซุ้มท่านจะมีการม้วนตัวหดตัวครับเนี่ยฮะ ม้วนตัวหดตัวทั้งเส้นนะฮะตลอดนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะที่แขนนี่ก็ยังมีหดตัวนะฮะ มีการหดตัวนี่ครับ เนี่ย เส้นฐานต่างๆครับเนี่ย อันนี้คือลักษณะของบางขุนพรหมมีเส้นสังกติเนี่ยฮะอกจะมีสังกติ หูใบสีนะหูสองข้าง ถาเอ่อพระพักท่านนะฮะ จะตรงมาแถบแล้วก็เสียนจดซุ้มครับ ท่านดูฮะ ฐานชั้นล่างครับ นี่ฮะจะชิดด้านนี้มากกว่าด้านนี้ท่านสังเกตนะของฐานแซมนะ จะชิดด้านนี้มากกว่าด้านนี้นะครับฐานชั้นสองจะเป็นฐานสิงห์ครับฐานชั้นสิงห์ แล้วก็มีเส้นแซมนี่ฮะสองเส้น เส้นแซมสองเส้นครับผม นี่ครับ ท่านชมฮะ อ้าว ดูด้านหลังบ้างด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังท่านฮะ นี่ฮะ เนื้อแห้งแกร่งครับ แห้งแกร่งดูครับนี่รอยกระเทาะท่านเนี่ยฮะเป็นไอ้ กังสายแตกเลยตรงนี้จะรอยกระเทาะหน่อย ท่านดูฮะ มีไอ้แคนไซต์แทรกครับเนี่ยเนี่ย ในรอยต่างร่องต่างๆนี่จะมีแคนไซต์ที่เกิดจากปูนเปลือกหอยแทรกเข้า ขึ้นมาครับเนี่ยฮะท่านชม ครับอันนี้คือด้านหลัง ดูด้านข้างบางด้านข้างนี้ครับด้านข้างนี้ก่อน ท่านชมฮะ นี่ครับ จะมีรอยร่องรอยการหดตัวยุบตัวครับ นี่ฮะด้านข้าง นี่อีกแถบหนึ่งครับนี่ฮะ การหดตัวยุบตัวแล้วก็จะมีรอยครูดครูดนะฮะ เนี่ยฮะรอยครูดเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะ นี่ครับโทษโทษ นี่ฮะจะเป็นรอยครูดนะฮะ รอยครูด นี่ครับรอยครูดในขณะที่ตัด ครับ นี่ด้านบน แล้วก็ด้านล่างดูนิดหน่อยพอ อ้าวแล้วดูขยายกัน ครับเรามาดูขยายกันหน่อยครับผม เอาขยายแค่นี้ก่อนโอเคครับ ท่านชมฮะนี่ฮะ เนื้อหามวลสารท่านครับ ครับท่านชมนี่ มีการแห้ง มีความแห้งฮะ มีการหดตัวม้วนตัวของเส้นนะเส้นเส้นซุ้มเนี่ยฮะหดตัวม้วนตัวครับ อันนี้จะเป็นพระเนื้อละเอียดครับ มีมวลสารพอประมาณครับของบางขุนพรหมเนี่ยฮะ นี่ครับ นี่ฮะจะหดตัวนี่จะเป็นกรุเก่าครับ นี่ท่านดู หูครับจะเป็นหูใบสีครับ นี่ครับการวางแขนของท่านฮะนี่คือลักษณะของบางขุนพรหมฮะแล้วก็จะมีเส้นสังคติเนี่ยฮะ นี่ฮะ การวางเท้าท่านนะฮะเอ้ยวางขาท่านนะฮะ ท่านชมฮะ ครับ นี่ฮะ เป็นรอยจ้ำจ้ำฮะ เป็นรอยจ้ำจ้ำของเนื้อพระเราจะเห็นชัดเจนรอยจ้ำของเนื้อพระเนี่ย ครับ นี่ครับ ท่านชมนะฮะนี่ฮะรอยแยกตัวเนี่ยฮะ การปริตัวแยกตัวนะฮะ ลักษณะของพระสมเด็จบางขุนพรหมคือจะมีรู เหมือนเป็นเป็นโพรงๆเลยนะฮะแต่นี้จะขึ้นมาก่อนนะ อันนี้รูจะน้อยเพราะว่า นี่ฮะจะเห็นเนี่ยฮะ เห็นเนี่ยครับรอยแยกตัวรอยหดตัวเนี่ยชัดเจนเนี่ยมวลสารต่างๆครับ มีครบครับ เอามาดูด้านหลังบ้างครับ นี่ฮะด้านหลัง ฮะ จะเห็นมวลสารครับเนี่ยจะมีรอยแคนไซต์เนี่ยฮะที่เกิดจากปูนเปลือกหอย ขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยฮะ มาปิดช่องหรือปิด ไอ้ไอ้รอยต่างๆที่ แตกลายงานนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะจะเห็นมวลสารท่าน นี่ฮะมีก้อน อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดครับเม็ดดำเม็ด ขาวอะไรพวกเนี้ย ครับท่านชมฮะ นี่ด้านหลังครับ นี่ฮะ นี่ฮะรอยกระเทาะ เนี่ยเป็นชามกังใสเลยครับเนี่ยฮะ นี่ครับนี่รอยนี่ฮะรอยแยก ครับ ดูด้านหน้าอีกหน่อย ครับ นี่ครับท่านชม เนี่ยดูพิมพ์ทรงท่านฮะ ถูกต้องครับ เนี่ยฮะเนื้อหามวลสารท่านฮะนี่คือพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ฐานแซมกรุเก่านี่ด้านหลังครับ ครับเอาดูด้านหน้าอีกรอบ โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ